ตั้งแต่พรุ่งนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นลงนะครับและช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนตกหนักและมีคลื่นลมแรงติดตามกับคุณธนวรรณ มิลินทสูตรครับ
สวัสดีค่ะวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของสภาพอากาศที่จะหนาวเย็นลงอย่างมากในวันพรุ่งนี้ที่บริเวณภาคอีสานนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีคลื่นลมแรงในบริเวณอ่าวไทยค่ะสำหรับสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าขณะนี้นะคะมวลอากาศเย็นจัดจากจีนได้แผ่ปกคลุมลงมาถึงบริเวณประเทศจีนตอนกลางอย่างที่เห็นนี้แล้วนะคะและคาดว่าในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะมวลอากาศที่เย็นจัดนี้นะคะก็จะแผ่ปกคลุมลงมายังบริเวณประเทศไทยตอนบนซึ่งก็จะแผ่ปกคลุมอยู่จนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีฝนเกิดขึ้นในระยะแรกค่ะหลังจากนั้นอากาศจะหนาวเย็นลงอย่างมากตั้งแต่ หกถึงแปด องศาเลยทีเดียวนะคะในส่วนของภาคใต้นั้นก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งด้วยจากกระแสลมแรงของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะจึงขอให้ประชาชนนะคะในบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสให้ระวังผลกระทบจากฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและในส่วนของอ่าวไทยนั้นก็จะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งขอให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งรวมไปถึงชาวเรือก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในส่วนของเรือเล็กนั้นควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยค่ะสำหรับสภาพอากาศในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะคะที่บริเวณภาคเหนือและภาคอีสานนั้นจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าส่วนภาคใต้นั้นจะมีฝนตกหนักบางแห่งก็ขอให้ประชาชนนั้นระวังผลกระทบจากฝนที่ตกหนักสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมในที่ลุ่มกันได้ด้วยค่ะสำหรับภาพรวมของสภาพอากาศในช่วงระหว่างวันนี้ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้นะคะบริเวณที่มีฝนมากที่สุดนั้นจะอยู่ที่บริเวณภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทยซึ่งเป็นบริเวณที่มีฝนตกหนัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะรองลงมาก็คือทางด้านฝั่งอันดามันนะคะมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และถัดมาก็คือที่บริเวณภาคตะวันออกมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะส่วนบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดในช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ที่บริเวณยอดดอยทางภาคเหนือนะคะช่วงนี้อุณหภูมิต่ำสุด หก องศาเซลเซียสค่ะโดยพื้นที่ภาคเหนือในช่วงนี้จะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้านะคะอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคอยู่ที่ระหว่าง สิบหกถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนที่บริเวณยอดดอยนั้นจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ระหว่าง หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระยะนี้อากาศเย็นและก็ยังมีหมอกบางในตอนเช้านะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณยอดภูช่วงนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางระยะนี้มีเมฆเป็นบางส่วนนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคกลางนั้นจะอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะโดยที่บริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนั้นจะมีเมฆเป็นบางส่วนเช่นกันนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะภาคตะวันออกระยะนี้มีเมฆเป็นบางส่วนนะคะแล้วก็ยังมีฝนบางแห่งด้วยเช่นกันอุณหภูมิเฉลี่ยนั้นจะอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะสำหรับทะเลนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งออกไปจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะปิดท้ายกันที่ภาคใต้ยังคงมีเมฆมากและมีฝนตกหนักในบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปนะคะได้แก่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็ที่นราธิวาสนอกจากนี้นะคะทางด้านฝั่งอันดามันนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายที่บริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลค่ะทางด้านฝั่งอ่าวไทยนะคะระยะนี้จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแต่ว่าในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนี้จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะระยะนี้ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรแต่ว่าในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะช่วงนี้บริเวณภาคอีสานนั้นจะมีอากาศเย็นลงนะคะครอบครัวที่มีเด็กเล็กและผู้สูงอายุก็ขอให้ดูแลกันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะและกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ